ไม่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนสนุกกันอยู่ในใจใช่ไหมครับใช่ไหมครับถ้าเกิดสนุกอยู่ในใจนะครับปล่อยออกมาให้ผมได้ยินได้ไหมครับงั้นขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว ว้าวว้าวเยี่ยมมากนะเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติมากน้องนะ The Star โครงการ7ปีหน้าประกวดได้เลยนะครับผมฟังจากเสียงกรี๊ดแล้วเนี่ยนะเสียงร้องต้องดีดีกว่าเสียงกรี๊ดเยอะมากแน่นอนครับแต่ว่าเพลงต่อไปเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยร้องด้วยแล้วกันนะครับ เชื่อว่าทุกคนต้องร้องได้เพราะต้องเคยดูละครเรื่องนี้ ใครอยากเป็นเจ้าหญิงบ้างอ่ะ เจ้าหญิงนภัสราวดีเนี่ยใครอยากเป็นบ้าง หรือเจ้าหญิงผิวเข้มเขาก็เป็นได้นะน้องนะ สวยมากเลยเจ้าหญิงผิวเข้มเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับงั้นเราไปฟังหัวใจกั้นฟ้าดีกว่าครับ ไม่ใช่แค่เพียงท้องฟ้าที่จะมืดมิดลงไปทุกที รู้ไหมว่ามันยังมีใจดวงนี้ที่มันเปิด รักแท้ที่เกิดในใจหมดวันนี้ไปคงเป็นแค่ฝัน มีใครจะหยุดตะวันหยุดเอาไว้แค่ตรงนี้ เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไปหยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์แล้วเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พลาดเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป Yeah โบกมือเป็นกำลังใจให้หน่อยได้ไหมครับข้างบนด้วยนะครับโอ้น่ารักทุกคนเลย มองหน้าที่ช้ำเลือนลางเมื่อความอ้างว้างมันคลุมหัวใจถึงรักกันมากเพียงใดแต่สุดท้ายคงต้องจาก ทำได้แค่กอดเธอไว้ให้ใจสองใจใกล้กันนานๆแล้วรับความจริงว่ามันไม่มีทางหยุดเวลา เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหาย มองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไปหยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่ฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่กล้ากลับไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป เจ็บปวดแค่ไหนต้องยอมไม่อาจห้ามไว้ ปล่อยมือเธอให้ไปด้วยใจ ที่ปวดร้าว ช่วยกันร้องดังๆหน่อยแล้วอยากจะเอา
หัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับ
หยุดไว้ แล้วเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่กล้ากลับไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป แค่ขอให้เราไม่ต้องไกลกันแค่นั้นก็พอ ขอบพระคุณอย่างสูงครับผมแค่เสียงปรบมือตรงนี้เนี่ยทำให้ Dew เดอะสตาร์เนี่ยอยากก้มลงไปกราบจริงๆเลยครับ <laughs> นะแต่ก็กลัวหลายๆคนนะฮะ จะเห็นว่า Dew เดอะสตาร์นี่เพี้ยนหรือเปล่านะฮะ จะบอกว่า Dew เดอะสตาร์ไม่ได้เพี้ยนครับ Dew เดอะสตาร์เนี่ยแค่ไม่ปกติจากคนอื่นทั่วไปครับ นะฮะ อ่ะ